ใครใช้ให้มึงมาปกป้องกู
ได้ เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
หลับตาพี่ก่อน
ทำไมเล่า
ถ้าไม่หลับเราแก้ผ้านะ
เฮ้ยไม่ได้แก้ตรงนี้ไม่ได้บ้าเหรอ
ก็หลับตา หลับตา ค่อยๆลุกขึ้น แบบนี้
โอ้ยขนาดเนี้ย รออะไรอีกอ่ะเป็นแฟนกันเลย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Hey
มึงมองอะไรกันอะ
เจ้าแม่ไฟเหรอ
งี้กูพูดอะไรไปเจ้าแม่ก็ทำอะไรกูไม่ได้ดิ ยาย ยายเกิดวันที่เท่าไหร่หรอ ถ้าถึงวันเกิดยายแล้วเนี่ยผมทำบุญไปให้นะ เอ๊ะ แต่มันก็ผ่านมาหลายร้อยปีแล้วยายจะจำได้ไหมนะ
คืนนี้มึงโดนดีแน่จอร์จ
กูไม่กลัวหรอกใครใครเขา จะกลัว ไอ้ซันมึงไม่ดีใจมั่งเหรอวะพวกกูอุตส่าห์เตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดกันมาตั้งนาน
คือกูไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดกูอะ
ฮะ มึงไม่รู้ แล้วไอ้จูเนียร์มันรู้ได้ไงวะ
21 มีนา อีก2 อาทิตย์นี่
หมายถึงกูลืมอะ
เออมึงรีบอธิษฐานเร็ว
คือพวกมึงไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้นะเว้ย กูไม่ได้ชอบวันเกิดตัวเองขนาดนั้นอะ
ไม่ชอบจริงเหรอ ยิ้มใหญ่เลยนะ
แต่กูว่า มันต้องมีไฟว่ะ
มึงขอเจ้าแม่ยัง
มันจะได้ศักดิ์สิทธิ์ไง
มึงขอเจ้าแม่ยัง
กูก็บอกอยู่เจ้าแม่ทำอะไรกูไม่ได้หรอก อธิษฐาน เอาเร็วอธิษฐาน
ไอ้จู มึงจะอธิษฐานทำไมวะ เขาให้เจ้าของวันเกิดอธิษฐาน
เราไม่ได้ขอพรให้ตัวเอง เราขอให้พรของซันเป็นจริงต่างหาก เจ๋งอย่าปากแจ๋วสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้มันน้อยๆหน่อย โอ้ย
ใครจะให้มึงมาปกป้องกู
ได้
เฮ้ยมึงยังไม่ได้กินเลยเฮ้ยมึงหยุดดิ
อ้าว เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย โอ้หยุดยังไม่ได้กินเลย ไอ้จอยได้เจ๋ง
น้อยจังเลยอ่ะ เจ๋งจ้า
เฮ้ย
โดนกู อุ้ย ขอโทษครับ
จอร์จเจ๋งผู้ปกครองมารับ
ได้ไงอ่ะ
ได้ไง เออพวกมึง เจอกันในเทอมหน้านะ
มึงจะร้องไห้ทำไมเนี่ย
ก็กูไม่เคยมีเพื่อนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเทอมหน้าก็ได้เจอกันแล้ว
ทำอย่างกับบ้านมึงไม่มีเน็ต
ไอ้ซัน มึงยืมพาจูเนียร์ไปงานวัดที่กูเคยบอกเลยนะเว้ย กูอยากไป
เจอกันเทอมหน้านะมึง กูดีใจที่มีพวกมึงเป็นเพื่อนนะ แต่พวกมึงจะไม่เป็นเพื่อนกันก็ได้
ไม่นะเพื่อน
บ๊ายบาย
อย่าลืมคิดถึงกูนะ เว้ยกูรักพวกมึงนะเว้ย
เดี๋ยวเรากลับหอ
เดี๋ยวเราไปส่งสองคนนั้นก็ได้